ห้ามพลาดนะครับแฟนๆ Mitsubishi Mirage นะครับวันนี้พามาดู GLX 1.2 นะครับเครื่อง 1,200 คันนี้ราคา 329,000 บาทนะครับใครสนใจนะครับดูคลิปนี้ให้จบกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปและคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องพัดเพชรยนต์รถมือ2นะครับสำหรับการติดต่อนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ0840217799นะครับหรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้นะครับ มากันเลยครับ ใครเป็นแฟนคลับ Mitsubishi Mirage นะครับ วันนี้พามาดูเลยนะครับอันนี้เป็นตัว 1.2 GLX นะครับ คันนี้เครื่อง 1,200นะครับ ราคา 329,000 บาทนะครับ ผ่อนสบายๆ 5,000 กว่าๆเท่านั้นนะครับ ประมาณ 5,000 ไม่ถึง 6,000 นะครับ ผ่อนคันนี้ไม่ถึง 6,000 นะครับ เงินเดือน 12,000 ก็ออกได้นะครับ คันนี้เลขทะเบียนก็ถือว่าสวยเลยนะครับ 8174 นะครับ คันนี้สวยงามมากๆนะครับ ไปดูกันด้านหน้าก่อนนะครับ กระจังหน้าตรงนี้นะครับก็เป็นโครเมียมนะครับเป็นโลโก้นะครับเป็นโครเมียมนะครับตรงนี้มีเส้นขอบนะครับเป็นโครเมียมอยู่นะครับสวยงามมากๆนะครับสีขาวตัดดำนะครับ สวยงามนะครับดูเรียบหรูนะครับแล้วก็ไฟนะครับไฟ multi-reflector นะครับตรงนี้ นะครับไฟ multi-reflector นะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับขอบด้านล่างตรงนี้นะครับก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับสีเงาสวยๆครับไม่มีแตกไม่มีร้าวแน่นอนนะครับคันนี้ได้ล้อกระทะไปนะครับล้อกระทะคันนี้ ขออภัยครับ <laughs> ขออภัยนะฮะอันนี้เสียงไม่ค่อยมีนะครับล้อกระทะนะครับจากโรงงานเลยนะครับไม่มีเปลี่ยนนะครับได้ยาง Bridgestone ไปใช้เลยนะครับสวยงามมากๆตรงนี้ ด้านในนะครับให้ดูด้านในกันเลย นะครับมาดูด้านในกันนะครับเปิดเข้ามานะครับ คันนี้ ได้เบาะผ้านะครับเบาะผ้าสีดำนะครับมีตะเข็บแดงส้มอยู่ตรงนี้ครับแดงๆส้มๆนะครับ ลวดลายนะครับสวยงามมากๆนะครับลายตรงนี้นะครับดูเป็นลายสามมิตินะครับสวยงามผ้ายางด้านล่างมีให้เรียบร้อยนะครับ มีให้เรียบร้อยเลยผ้ายางนะครับ แอร์นะครับช่องแอร์ตรงนี้นะครับ เปิดปิดได้นะครับหรือว่าหมุนได้รอบทิศทางเลยนะครับนี้มีช่องวางของได้นะครับวางโทรศัพท์อย่างนี้ได้นะครับเกะด้านล่างนะครับมีอุปกรณ์คู่มือให้เรียบร้อยนะครับ นี้ มือจับตรงนี้นะครับก็เป็นโครเมียมนะครับสวยงามอย่างนี้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับลำโพงนะครับช่องเก็บเอกสารนะครับที่วางขวดน้ำที่วางแก้วนะครับมีให้เรียบร้อยครับหัวน็อตต่างๆนะครับสภาพยังดีนะครับหัวน็อตต่างๆให้ดูเลยนะครับตรงนี้น็อตต่างๆสภาพดีครับไม่มีการถอดไม่มีการถอดประกอบแน่นอนนะครับไม่มีการชนหนักไม่จมน้ำนะครับ สวยงามมากๆด้านใน ตรงนี้นะครับมาดูกระจกมองข้างกันก่อนกระจกมองข้างตรงนี้นะครับก็มีไฟเลี้ยวนะครับติดมาให้เรียบร้อยนะครับสีสวยๆงามๆแบบนี้เลยไม่มีแตกไม่มีร้าวครับใช้การได้ปกติเลยนะครับคันนี้ราคา 329,000 บาทอย่างที่บอกไปนะครับผ่อนประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับประมาณ 5,500 5,600 นะครับประมาณนี้นะครับ รถสวยงามมากๆนะครับ ให้ดูด้านหลัง นะครับเบาะนะครับเบาะผ้าเช่นเดียวกันเบาะผ้าสีดำนะครับ ก่อนความปลอดภัยนะครับเข็มขัดนิรภัยมีให้เรียบร้อยนะครับผ้ายางมีให้เรียบร้อยเลยนะครับช่องข้างล่างครับมีช่องเก็บของนะครับเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านนู้นนะครับก็จะมีช่องวางแก้วให้นะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับ ลำโพงครับอยู่ที่ประตูเลยนะครับให้ดูหัวน็อตนะครับเช่นเดิมนะครับสภาพดีเลยนะครับนี่รีวิวเหมือนให้ท่านมาดูรถที่เพชรยนต์เองเลยนะครับให้ดูทุกส่วนนะครับ สวยงาม ตรงนี้นะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับเปิดปิดได้นะครับอันนี้รถปิดเครื่องอยู่นะครับอาจจะ ยังเปิดปิดกระจกไม่ได้นะครับกระจกตรงนี้ก็ ของเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีเปลี่ยนนะครับมือจับตรงนี้นะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับดึงเปิดเอานะครับ ล้อเดิมจากโรงงานนะครับได้ยาง Bridgestone ไปอย่างที่บอกนะครับ สภาพยังดีอยู่เลยนะครับด้านหลังนะครับมีติดสปอยเลอร์มาเรียบร้อยนะครับมีสปอยเลอร์ให้นะครับโลโก้ Mitsubishi Mirage นะครับก็ยังมีอยู่นะครับยังไม่หายไปไหนไม่หลุดหายนะครับ รถแฮชแบ็กนะครับก็จะมีอันนี้ให้เรียบร้อยเหมือนกันครับก็คือเป็นตัว ที่ปัดน้ำฝนนะครับที่ปัดน้ำฝนกระจกหลังนะครับมีให้นะครับสำหรับแฮชแบ็ก ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับไฟเบรกไฟถอยนะครับมีให้เรียบร้อยใช้การได้ปกติไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวนะครับ ด้านในเปิดขึ้นมานะครับตรงนี้ก็ สามารถดึงออกได้นะครับพับขึ้นไปได้นะครับหรือจะดึงออกเลยนะครับวางค้างไว้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ให้ดูหัวน็อตต่างๆนะครับนี่ สภาพดีมากๆนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับตรงนี้ ทำให้ดู ขอบๆนะครับไม่มีร่องรอยการถอดนะครับรถสภาพดีสวยงามนะครับ เหมือนได้รถป้ายแดงไปใช้งานนะครับรถคันนี้ปี21ด้วยนะครับปี21จดปี22นะครับ รถแค่2ปีเท่านั้นครับขับไป 6,000 นะครับด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่วางของได้ครับเก็บของได้นี่ตรงนี้นะครับ วางของได้เยอะมากๆนะครับตรงนี้ก็ยังเก็บได้นะครับเนี่ย สวยงามนะครับพื้นที่เก็บของนะครับเหมือนจะน้อยนะครับแต่ว่าเยอะมากนะครับ ให้ดู นี่ครับให้ดูช่วงล่างกันนะครับดูช่วงล่างตรงนี้ครับไฟ2ป้ายทะเบียนนะครับมีให้เรียบร้อยนะครับมีไฟ2ป้ายทะเบียนให้2ดวงนะครับด้านล่างสวยงาม นะครับมีร่อง มีฝุ่นเกาะเล็กน้อยนะครับแต่ว่าถือว่ายังสะอาดสะอ้านนะครับสภาพดีอยู่เลยนะครับดูด้านหลังกันบ้างนะครับฝั่งนี้นะครับเหมือนกับฝั่งทางด้านนู้นเลยนะครับมีช่องเก็บเอกสารให้นะครับด้านล่างตรงนี้สวยๆนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับก็เป็นเบาะผ้านะครับสีดำนะครับลวดลายเหมือนกันนะครับ ด้านล่างมีผ้ายางให้เรียบร้อยนะครับลำโพงต่างๆใช้การได้ปกตินะครับ ไปดูกันต่อที่ด้านหน้ากันบ้างนะครับ นี่ ครับด้านในนะครับกระจกนะครับ ปรับไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับ แล้วก็ปรับออโต้ได้นะครับส่วนฝั่งคนขับนะครับ ด้านล่างมีช่องวางของครับ ช่องวางแก้วนะครับลำโพงนะครับ จับตรงนี้เป็นโครเมียมเหมือนเดิมนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ด้านในรถคันนี้เนี่ย ใครเป็นแฟนคลับ Mirage นะครับ ต้องห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับ ไมล์แค่ 6,000 เท่านั้นเองนะครับ มาดูด้านในกันนะครับ โอเค นี่ สวยงามมากๆนะครับ ด้านในนะครับแอร์นะครับ เย็นฉ่ำนะครับ มีหน้าจอ touch screen ให้ด้วยนะครับ นี่หน้าจอ touch screen นะครับ เลือกได้เลยนะครับ เพิ่ม volume ได้ นะครับ เพิ่ม volume ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ครับ เพิ่ม volume ได้เลยตรงนี้นะครับ ว่าสวยงามมากๆครับนี่ เบสแน่นๆนะครับจากนี้นะครับ สามารถเชื่อมบลูทูธได้ด้วยครับ เชื่อมบลูทูธได้นะครับ แอร์นะครับ เย็นฉ่ำนะครับ แอร์ด้านนี้นะครับ เปิดไว้นะครับมาตรวัดตรงนี้นะครับ นี่เห็นชัดๆเลยนะครับ ไมล์แค่ 6,000 กว่าเท่านั้นเองนะครับ ไมล์ 6,000 กว่า ครับ ถือว่าสภาพดีมากๆนะครับ นี่สภาพเดิมๆนะครับ เหมือนได้รถใหม่ไปใช้งานเลยนะครับ ตรงนี้ช่องแอร์นะครับ กระจกนะครับ ตรงนี้สามารถเปิดปิดได้นะครับ กดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ปรับได้รอบทิศทางนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ซ้ายหรือขวานะครับ เลือกได้เลยนะครับ ตรงนี้รถปีใหม่ๆนะครับ รถปี 21.22 นะครับ รถปี 21.22 ราคา 329,000 บาทนะครับ 329,000 บาท ผ่อน 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เครื่องเนี่ย3สูบนะครับ เครื่อง3สูบ เครื่อง 1,200 นะครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ เป็นรถอีโคคาร์นะครับ ได้ไปใช้งานนะครับ ในราคาดีด้วยนะครับ 320,000 นะครับ ผ่อนประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนสบายๆ เงินเดือน 12,000 ออกรถได้เลยนะครับ บอกคนเดียวได้คนเดียวจบนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ คันนี้ ไมล์ 6,300 นะครับ ไมล์ 6,300 ประมาณ 6,400 นะครับ ตีกลมๆประมาณ 6,400 นะครับ สัญญาณเตือนต่างๆนะครับ ก็นี่นะครับ มีเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างก่อนพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้เป็น multifunction นะครับหุ้มด้วยหนังนะครับพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังเลยตรงนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะครับ โลโก้ Mitsubishi อยู่ตรงกลางนะครับ ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็มี ช่องนะครับเป็นในส่วนของ ที่บังแดดนะครับ แล้วก็มีกระจกให้นะครับ ตรงนี้กระจกใสกิ้งนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวนะครับ ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟอีกนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เปิดปิดได้นะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ มีกระจกเหมือนกันนะครับ กระจกตรงนี้ก็ใสกิ้งนะครับ กระจกมองหลังใสกิ้งเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับเบาะนี้นั่งสบายจริงๆนะครับ ด้านข้างครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องที่พักแขนนะครับ อันนี้จะเหมือนคล้ายๆกับเบาะโรงภาพยนตร์นะครับ ที่จะมีดึงลงมาได้นะครับเบรกมือครับอยู่ตรงนี้ นะครับเบรกมือนะครับ ดึงลงได้นะครับ เกียร์นะครับเกียร์ออโต้นะครับ แบบขั้นบันไดนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็มี ช่องเสียบชาร์จนะครับ เป็น USB นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ช่องวางแก้วอีก 2 ใบนะครับ ตรงนี้ก็วางของได้นะครับแอร์นะครับ เป็น manual นะครับ สวยงามมาก นะครับ หน้าจอ touch screen นะครับ สวยงามนะครับ คันนี้ฝากไว้ครับ ใครสนใจ Mitsubishi Mirage นะครับ ก็ มาคันดูได้ครับที่เพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก1นะครับ หรือติดต่อมาครับเบอร์ 0840217799 นะครับ หรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะครับ เข้ามาดูรถได้เลยนะครับ คันนี้ 329,000 บาท Mitsubishi Mirage 1.2 GLX ครับ